นี่ได้แล้ว ฉีดครั้งเดียวนะครับ ยุงจะไม่มีใกล้เลยนะ สามารถไล่เห็บไล่เหาก็ได้ ไล่หมัดน้องหมาก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนใช่ไหม ปัญหาที่จะมากับหน้าฝนคือปัญหาเรื่องยุงเนาะ ยิ่งใครที่เป็นบ้านสวนด้วย ยุงจะเยอะมาก ใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับ นั่งเล่นเกมอยู่ตามใต้ถุนบ้านตามในห้องในบ้านอย่างเงี้ย ไม่สามารถจุดยากันยุงได้ วันนี้ผมจะมาแจกสูตรวิธีการไล่ยุงสูตรโบราณที่ได้ผลดีมากๆเลย มามาดูกันว่าทำอย่างไร ให้พวกเราใช้สิ่งนี้นะ ตัวนี้ก็คือใบสาบเสือนะครับ เป็นสูตรโบราณที่คุณโบราณใช้มานานมากๆนะ แล้วก็ได้ผลดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่นำไปฉีดพ่นในคอกวัว ในเล้าไก่เล้าเป็ดอย่างเงี้ย กันยุงได้เป็นอย่างดี ไล่ยุงได้เป็นอย่างดีเนาะ ยิ่งถ้าใครสามารถตากแห้งได้ แล้วบดละเอียดนำไปจุดเป็นเหมือนยากันยุงนะครับ สุมไฟอีสุมไฟสุมควันใส่ให้วัวควายนะครับ ไล่ยุงได้เยอะมาก แต่วันนี้ผมจะมาทำให้ดูในวิธีการของการใช้ในบ้านในครัวเรือนเนาะว่าทำอย่างไร มามาดูกัน ใช้ใบสาบเสือนะครับ สามารถเอาทั้งยอดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเด็ดเฉพาะยอดเล็กๆไปก็ได้ ใช้ใบก็ได้นะครับ ง่ายมากๆนี่ประมาณแค่นี้พอนะครับไปเราไปทำกัน มาเรามาดูวิธีการทำนะครับ ใช้ใบสาบเสือประมาณเท่านี้นะ อุปกรณ์ในการทำจะมีเป็นครกแบบนี้นะครับทำการเราจะสกัดเอาตัวน้ำมันหอมระเหยจากใบสาบเสือเนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือเป็นภาชนะในการกรองเนาะ วันนี้เราทำการฉีดพ่นนะครับ ให้เพื่อนเตรียมสเปรย์ฟอกกี้มาด้วยแบบนี้นะ แล้วตัวนี้เป็นสไลด์ ตัวสไลด์จะเป็นตัวเคลือบนะครับ เป็นช่วยในการเกาะยึดกับฝาผนังกับบริเวณที่เราฉีดไปให้มันยืดอายุได้นานมากขึ้นเนาะ มันจะช่วยไล่ยุงได้ดีกว่าเดิม แล้วก็น้ำอัตราส่วนเท่านี้นะครับเนาะ มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนี่ครกเราครกวิเศษผมนี่เห็นไหมนำมาตำให้ละเอียดเลย เพื่อนๆบอกว่าครกผมน่ารักมากเลยตำไปเลย เนี่ยพอเราตำได้สักพักหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมสรรพคุณคือสามารถนำไปกำจัดเหาไล่ยุง ไล่แมลงไล่เห็บหมาประมาณนี้นะครับทั้งวิธีเดียวกันเลย ถ้าเป็นเห็บน้องหมาน้องแมวก็ใช้เป็นน้ำยาไอ้ไอ้ครีมอาบน้ำก็ได้นะ เอาเป็นแชมพูก็ได้นะครับ ผสมไปด้วย วันนี้เราทำวิธีการไล่ยุงนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเพื่อนๆคอยดูนะ เวลาเราตำเสร็จมานะ นี่ได้แล้ว เทล้างนิดนึง ใส่ไปเลย เนี่ย ยิ่งหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับกลิ่นมันจะยิ่งแรงขึ้นเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เนาะ ดู ต่อไปนะครับอัตราส่วนของการน้ำใส่น้ำนะ เรื่องใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากให้เข้มข้นก็ใส่ นิดเดียวพอนะครับ ใบสาบเสือนะแถวหลังบ้านนะไปเก็บมาใช้ได้เลยนะครับ นำมาใช้เลย ต่อไปผมผมจะทำการกรองนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้นะ นี่ทางนี้เลย กรองคั้นเอาน้ำทีนี้ นี่โอ้โหเห็นไหม น้ำเนี่ยสีเข้มข้นเลย เนี่ยฉีดครั้งเดียวนะครับยุงจะไม่มีใกล้เลยนะ สามารถไล่เห็บไล่เหาก็ได้ไล่หมัดน้องหมาก็ได้ ผมก็จะใช้ในอัตราส่วนที่อยู่ที่หนึ่งแก้วนะครับ อืมแบบนี้นะ ส่วนที่เหลือ แบบนี้ผมก็จะนำมาหมักต่อนะครับทำการแช่น้ำหมักต่อเอาไว้ฉีดในวันพรุ่งนี้นะ สำหรับใครที่มีวัวมีเลี้ยงวัวเลี้ยง น้องหมาน้องแมวนะครับเลี้ยงไก่อย่างเงี้ย เลี้ยงหมูอย่างเงี้ย เวลาตอนกลางคืนยุงจะเยอะใช่ไหม เนี่ยทำวิธีการนี้นะครับไม่ต้องเปลืองเงินสักบาทเลย เห็นไหมยิ่งหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนยิ่งมีฤทธิ์รุนแรง เนาะ นี่ ต่อไปก็จะทำการผสมกับสไลด์เป็นเป็นตัวเคลือบมันจะไปเกาะอยู่กับตามผนังตาม วัตถุที่เราฉีดลงไปโดนนะครับได้นานมากขึ้นกว่าเดิมเนาะมันช่วยยืดอายุในการ อยู่ของน้ำยาของเรานะครับใส่ลงไปนิดเดียวพอ นี่พอ นี่ ไปทำการคน นี่เสร็จละ ทำการเทใส่สเปรย์ ผมจะเทใส่บีเกอร์ก่อนนะ แล้วก็จะนำมาเทใส่กับของสเปรย์ฟอกกี้นะครับ ไล่ยุงไล่เห็บไล่เหา มันน้องหมาน้องแมว ไล่ยุงในคอกหมูเล้าไก่เล้าเป็ดคอกวัวคอกควาย ไล่ยุงในบ้านลูกหลานโดนยุงกัด ทำสูตรนี้ไปฉีดพ่นไปเลยนะครับฉีดครั้งเดียวรู้เรื่อง นี่ แบบนี้เองง่ายๆนะครับอ่ะเรามาฉีดพ่นกัน ห้องน้ำห้องท่ามียุงใช่ไหมทำการฉีดตัวนี้เข้าไปเลย ฉีดเป็นละอองฝอยอย่างนี้เลย คลุมให้ทั่วเลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยง่ายๆเองเนาะ ฉีดหนึ่ง ฉีดหนึ่งครั้งก็อยู่ประมาณ สองสามวันเนาะถ้า มันเริ่มมี ยุงมาอีกก็ทำการฉีดเพิ่มอีกหรือไม่ก็เพิ่มอัตราส่วนของตัวน้ำยาของเราเข้าไป เล้าเป็ดเล้าไก่นะครับมียุงสงสาร อ่าคอกวัวอย่างเงี้ยเนาะสงสารน้องๆก็ทำวิธีการนี้ไปฉีดพ่นนะครับใครมีเป้สะพายหลังยี่สิบลิตรให้ทำอยู่ที่อัตรา หนึ่งถึงสอง ลิตรนะครับผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะ ใส่เป้ฉีดพ่นเลย เนี่ย ฉีดก่อนที่วัวหรือก่อนที่ วัวควายของเราจะมานอนจะมาอยู่ก็ได้นะครับทำการฉีดพ่นไล่ก่อนเนาะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการกำจัดยุงไล่ยุงแมลง จิ้งจกแมงมุมนะครับเป็นวิธีการง่ายๆอ๋อวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของเราในกลุ่มนะครับกับวิธีการไล่ยุงเนาะอย่างที่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะนำไปจุดให้มันเกิดควัน ก็ทำการตัดใบสาบเสือมาตากให้แห้ง ตัดทั้งกิ่งทั้งก้านก็ได้มาตากให้แห้งแล้วมีวิธีในการอัดให้มันแน่นก็อัดนะครับแล้วก็ต้องทำการจุดสุม ไล่ยุงตอนกลางคืนก็ดีเหมือนกันเนาะ อ่ะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ ดีมากเลยนะเนี่ย